สวัสดีครับวันนี้วันศุกร์ที่ 7 มีนาคมนะก็ นี่เดี๋ยวกำลังจะปักไปข้างนอกนะไปลาดลีนะเพราะว่าเมื่อกี้ร้านคอมเพิ่งจะโทรมานะโทรมาว่าซ่อมเสร็จแล้วนะสรุปก็คือคอมซ่อมได้นะก็เฮ้ย <laughs> ก็โล่งไปนิดนึงก็โล่งไปฮะแต่ว่าก็แพงอยู่ดีก็ว่า 3,500แต่เอา <laughs> ถ้าซ่อมได้ถ้าซ่อมได้มันก็ดีกว่าต้องซื้อใหม่นะเพราะว่าคอมซื้อใหม่มันแพงกว่านั้นชัวร์นะฮะแต่นั่นแหละนี่เดี๋ยวไปที่ลาดลีอีกทีนึงแต่นั่นแหละฮะแต่งตัวเรียบร้อยเดี๋ยวรอพ่อมาก่อนไม่รู้พ่อมากี่โมงแต่นั่นแหละ <laughs> เฮ้ยมันก็ โล่งไปนะแต่นั่นแหละ เดี๋ยวมาเดี๋ยวไป นี่อยู่ลาดลีนะครับเวลาผมไม่ค่อยได้ถ่ายนะจ้ะเนี่ย ซ่อมร้านตรงนี้นะอยู่ตรงข้างหน้าโลตัสเนี่ยมันเหมือนปิดพวกร้านไอทีอะไรเยอะอยู่ตรงนี้ไงมีสเวตตรงนู้นด้วยนะฮะแม่งมีกันอยู่ทุกที่นะไอ้ไอติมเนี่ย <laughs> แต่นั่นแหละร้านอยู่ชั้น2ชื่อร้านอะไรนะตักคอมพิวเตอร์นะฮะเดี๋ยวไปเอาจ่ายตังค์แล้วก็เอาคอมกลับมากูจะได้เอาคอมกลับมาทีไอ้เหี้ยได้โล่งๆไป โอเคได้แล้วซ่อมเรียบร้อย ขอบคุณร้านตักคอมพิวเตอร์นะฮะแม่งซ่อม Wi-Fi อะแดปเตอร์ตัวเก่าให้กูด้วยกูไม่ต้องไปเสียบไอ้นั่นละ <laughs> ราคาเท่าเดิมทำความสะอาดคอมให้ด้วยนะฮะ แม่ง 3,500 ครบทุกอย่างนะฮะเฮียกูนึกว่าแค่จะเปลี่ยนไอ้ บอร์ดตัวบอร์ดตัวเมนบอร์ดตัว motherboard อย่างเดียวแต่ทำให้ทุกอย่างนะฮะร้านแม่งซ่อมดีไว้เนี่ย <laughs> เขาแนะนำนะฮะแต่พวกคนที่ใช้คอมเขาน่าจะรู้จักร้านนี้อยู่แล้วมั้ง <laughs> นั่นแหละเดี๋ยวกลับละ นี่ไง เนี่ยนั่งตั้งคอมอยู่เนี้ยแม่งโคตรชิลเลยแม่ง คอมใช้ได้นะใช้ได้ปกติเลยนะฮะก็ ซ่อมมาก็ดีแหละมันไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ผมรู้สึกว่า ไอคอมนี้มันกูไม่สามารถใช้แบบไม่เสียบปลั๊กไม่ได้แล้วนะฮะก็มันก็กลายเป็นคอมพิวเตอร์ที่ต้องเสียบไว้ตลอดนะฮะแต่เอาปกติกูเสียบตลอดอยู่แล้วนะฮะแต่ ไม่รู้แต่เพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่กูจะเปิดอีกทีอ่ะมันไม่ติดแต่ว่าพอกูเสียบไอ เสียบสายไฟใส่คอมเข้าไปอ่ะมันไฟมันก็ติดนะฮะสงสัยแบบ ไม่หรือไม่ตอนนั้นแบตมันก็หมดมั้ง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันบางทีมันอาจจะไม่เก็บแบตแล้วหรืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็นั่นแหละ ก็ ไม่เป็นไรนะฮะถ้าเกิดเดี๋ยวกูลองอีกทีหนึ่งเดี๋ยวถ้าเกิดชักปลั๊กไอ้นี่แล้วเครื่องมันดับก็หมายความว่าต้องเสียบไปตลอดนะฮะแต่นั่นแหละเพราะว่าเดี๋ยวตอนคืนอ่ะเดี๋ยวตอนคืนกูก็ต้องย้ายจากตรงนี้ตรงระเบียงกลับเข้าไปในห้องนะฮะเพราะว่าตรงนี้นั่งดึกๆมันก็นั่งได้นะแต่มันก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะหมายถึงว่าเพราะว่ามันสว่างไงถ้าเกิดใครขับรถมาแม่งก็เห็นกูหมดแหละตอนนี้แม่งก็เห็นกูหมดนะฮะ เนี่ยถนนมันอยู่ตรงนั้นไงแล้วแม่งก็เห็นโล่งเลยมึงเห็นไหมนะ ก็นั่นแหละฮะแต่ว่าตรงนี้จริงๆมันเล่นมันชิลจริงๆนะ <laughs> ก็เดี๋ยวตอนกลางวันก็นั่งเล่นตรงนี้กันไปก่อนแล้วกันนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวพอเปิดร้านก็ ร้านมันเห็นแม่บอกร้านปิดบ่าย 3:30มันก็ เพราะร้านปิดก็คือยังขึ้นมาเล่นได้ในตอนกลางวันเหมือนเดิมเลยนะนะฮะนี่แม่ก็ไปงานศพเดินยังไปไม่เสร็จนะฮะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เผาแล้วก็นั่นแหละ แต่นั่นแหละฮะ <laughs> ก็ได้คอมกลับมาแล้วโอ้ยโล่งโล่งโล่งอกไปนะฮะไอ้เหี้ยแบบคือพอเขาบอกอะไรอะ พอเขาบอกว่าคอมอะมันมีโอกาสที่จะซ่อมมาได้เพราะว่ามันอาจ CPU มันอาจจะโดน damage เพราะมันอาจแบบ ตัว motherboard อะมันอาจจะช็อตไปโดน CPU แล้วทำไมซ่อม CPU ไม่ได้แบบเนี้ยกูก็เลยกลัวกลัวไงเพราะว่ากูก็ไม่อยากจะซื้อคอมใหม่อะมึงเข้าใจไหม <laughs> แบบด้วยตอนนี้มันเป็นตอนช่วง ช่วงย้ายบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบตอนนี้มันก็ใช้ตังค์กันเยอะอยู่เลยต้องซื้อคอมใหม่เลยเหี้ยกูยังงงอยู่เลยว่าทำไมคอมมึงมาพังตอนนี้ทำไมนะฮะมึงกะจังหวะเวลาได้ดีมากเลยนะฮะ <laughs> แต่นั่นแหละอย่างน้อยก็ซ่อมมาได้แล้วนะฮะก็โล่งไปอย่างหนึ่งนะฮะ 3,500ถูกกว่าซื้อคอมใหม่แล้วกัน <laughs> แต่นั่นแหละฮะ อะไรวะอ๋อเมื่อกี้ถ่ายร้านก๋วยเตี๋ยวให้ดูใช่ไหม เมื่อกี้พ่อเขาแวะกินก๋วยเตี๋ยวร้านแถวแถวบางน้อยนะฮะแถวแถวตลาดน้ำบางน้อยใกล้ใกล้ๆแหละร้านนั้นนะ ไม่รู้ชื่อร้านเนี่ยกูไม่ได้ดูชื่อร้านแต่ร้านนั้นนะอร่อยกูสั่งมา2จานนะฮะเพราะว่ามันอร่อยนะกูเลยจะสั่ง2จานตอนแรกกูจะกินจานเดียวกูไม่ได้หิวด้วยแต่มันอร่อยกูเลยสั่ง2จานแล้วกูก็อิ่มนะฮะไอ้นี่ข้าวเย็นนี้แม่มีขาหมูไว้ด้วยแต่ว่า บอกว่าให้คุ้มข้าวนิดเดียวนะเพราะว่ากูมีหิวนะฮะเพราะกูกินก๋วยเตี๋ยวมา2จานนะฮะ <laughs> เอาเหอะก็ เอาเตรียมไว้ก่อนนะเพราะเดี๋ยวดึกๆกูหิวมึงกูรู้ตัวกูดีนะฮะเท่านั้นแหละ แต่ที่กูพูดเรื่องร้านก๋วยเตี๋ยวนี่คือเพราะว่า เจ้าของร้านนั่นน่ะ ไม่ใช่เจ้าของร้านอะไรอะ มันจะมีร้านชาที่แบบเชื่อมอยู่กับร้านก๋วยเตี๋ยวนั่นน่ะมันสามารถสั่งน้ำกับสั่งก๋วยเตี๋ยวได้แบบนี้แต่ว่าเจ้าของร้านน้ำมันน่ะจู่ๆก็เดินมาถามว่ากูเป็นลูกแม่แล้วแบบ คือรู้สึกรู้จักแม่กูด้วยนะฮะแล้ว ก็จำหน้ากูได้นะแล้วแต่กูจำไม่ได้ว่ากูเคยไปร้านนี้หรือเปล่านะ ไม่น่าจะเคยอะแต่ว่าแบบแม่เขาชอบโพสต์รูปกูในเฟซเนี่ยบางทีแม่เขาชอบถ่ายรูปผมอะไรแบบนี้นะฮะเพราะว่าแม่เขาโพสต์เฟซอะไรบ่อยๆนะฮะก็ เจ้าคนนั้นอ่ะเขาเลยจำกูได้ก็เลยเดินมาทักเฉยเลยนะฮะบอกจะถ่ายรูปส่งไปเซอร์ไพรส์แม่ด้วยก็ถ่ายแล้วก็ส่งมาเซอร์ไพรส์หาแม่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันก็บังเอิญนะแต่จริงๆจังหวัดสมุทรสงครามมันก็เป็นจังหวัดที่เล็กที่สุดในประเทศไทยนะฮะ คนจะบังเอิญเจอกันอะไรแบบนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะฮะจริงๆเดี๋ยวกูอยู่คนนี้เรื่อยๆเดี๋ยวกูก็บังเอิญเจอเพื่อนตอนมัธยมกูมึงเชื่อกูดิกูไปแม่กลองหลายรอบแล้วแต่กูยังไม่เจอนะแต่เดี๋ยวกูก็เจอแน่ๆถ้าเกิดแม่งยังอยู่ที่แถวนี้กันนะแต่ว่าบางทีเขาก็อาจจะไปทำงานที่แม่กลองอะไรกันหมดแล้วแต่เอาเหอะนะกูว่าเดี๋ยวกูต้องเจอสักคนหนึ่งแหละ <laughs> ก่อนที่กูจะไปเกณฑ์ทหารนะฮะนั่นแหละ แต่เดี๋ยวกูก็นั่งเล่นคอมไปนะฮะในสถานที่แห่งใหม่ลมแรงนะตรงนี้ขอเล่นคอมไปแบบนี้ ไปก่อนแล้วกันเพราะกูไม่ได้เล่นมาหลายวันแล้วไอ้สัตว์ <laughs> กูหวังว่าคอมนี้จะไม่เสียอีกรอบนะแต่ถ้ามึงจะเสียอีกรอบนึงมันมีประกัน3 เดือนนะกูให้เขาไปซ่อมใหม่ก็ได้นะเขามีประกันนะเว้ยมึงไม่ต้องเลยไม่ต้องมาพังเลย <laughs> ก็ เดี๋ยวเวลามืดๆเวลา ต้องเอาคอมเข้าเล่นในห้องก็ นี่นะฮะโต๊ะญี่ปุ่นนะฮะ <laughs> แต่แหละนี่ก็เป็นคอมนะสรุปก็คือ ไอ สรุปก็คือเวลาชักไอ เนี่ย ไอตัวที่เสียบแบบโน้ตบุ๊กกูอะมันจะใช้คอมไม่ได้นะก็คือแบต โน้ตบุ๊กนี่คือมันต้องเสียบตลอดเวลามันจะใช้ได้นะแต่นะไม่เป็นไรหรอกปกติกูเสียบตลอดเวลาอยู่แล้วนะแต่ <laughs> ก็ นั่นแหละแต่กูไม่พูดอะไรมากแล้วกันนะก็เดี๋ยว นี่กูปิดคอมแล้วนี่เดี๋ยวกูจะไปนอนแล้วนะเพราะว่ามันก็ดึกแล้วนะฮะแต่นั่นแหละ แค่นี้แล้วกันแต่เจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ